ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน
เสียงเพลงที่ขับขานมีเนื้อหาเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ นี่คือสิ่งที่เด็กๆตั้งใจขับร้องร่วมกัน เพื่อบอกให้รู้ว่าต้นไม้มีความสำคัญกับพวกเขาและโลกใบนี้มากแค่ไหน
ต่อมาก็วันพุธฉันจะปลูกสายหยุดตรงท้าย
นี่คือกิจกรรมส่วนหนึ่งในโครงการ Love on Earth Project 2 ซึ่งบริษัทเรือเร็วลมพยาและหน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น วันนี้เด็กๆตัวแทนจากโรงเรียนทั่วทั้งเกาะสมุยกว่า หกสิบ คนได้มารวมตัวกันเพื่อร่วมกันปลูกต้นไม้และประกวดวาดภาพในหัวข้อต้นไม้ของฉัน
วันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน
ซึ่งพวกเขาก็ต่างตั้งใจวาดออกมาอย่างสุดฝีมือ
วันอาทิตย์
ใบไม้ห่อหุ้มโลกค่ะ ปลูกต้นไม้ ไม่มีต้นไม้โลกก็จะร้อน เวลาน้ำท่วมรากของต้นไม้จะได้ยึดไว้
นอกจากจะได้ร่วมประกวดวาดภาพแล้ว ในวันนี้เด็กๆยังได้ร่วมเล่นเกมสนุกๆ ซึ่งทำให้พวกเขาได้รู้จักเพื่อนๆต่างโรงเรียนมากยิ่งขึ้น
เราในนามลมพญาก็รู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันและช่วยสนับสนุนให้เด็กนะครับถูกได้รับการปลูกฝังให้รักธรรมชาติ และก็หวงแหนในสิ่งที่เหลืออยู่น้อยนิดนะครับเพราะถ้าเราไม่ช่วยไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะครับเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนี่นะครับเริ่มต้นจากตัวน้อยๆ
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วย
หลังจากที่ทำกิจกรรมร่วมกันมาทั้งวัน ในที่สุดก็ถึงเวลาสำคัญ นั่นก็คือการตัดสินและให้คะแนนภาพวาดที่เด็กๆส่งเข้าประกวด ซึ่งกรรมการต่างพูดมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ผลงานของน้องๆทุกคนสวยงาม จนกรรมการนั้นตัดสินอย่างลำบากค่ะ
ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละล
ไม่ว่าวันนี้เด็กๆจะได้รับรางวัลกลับบ้านไปหรือไม่แต่สิ่งที่เด็กๆต่างประทับใจไม่รู้ลืมนั้น ก็คือการที่พวกเขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเตือนผู้คนบนเกาะสมุย ให้รักในต้นไม้ และตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมค่ะ
ลาลาลา ลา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  ลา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 